แล้วผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสอง นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อนะครับล้อแฟชั่นนะครับใส่ Ford Focus นะครับขอบสิบเจ็ดนิ้ว นะครับอ่าตัวนี้นะครับถามว่าแล้วถ้าไม่ใส่ Ford Focus ใส่รุ่นอื่นได้อีกไหมก็มีใส่ Volvo ได้นะครับพวกห้ารูร้อยแปด นะครับ Ford Focus ไม่ใช่สเปคห้ารูร้อยสิบสี่นะอย่าเข้าใจผิด นะครับมันห้ารูเหมือนกันแต่มันหลอกมานะครับบางทีเห็นล้อสวยๆห้ารูในร้านเนี่ยเอาไปใส่รถ Ford Focus เลยเนี่ยผมไม่ได้นะ นะครับถ้ามันไม่ใช่ร้อยแปด นะครับตัวนี้นะครับเป็นลายคล้ายๆลาย เอช อาร์ อี นะครับก้านตัว Y นะครับลายนี้ยอดนิยมนะครับเมื่อเช้าก็มีขายเป็น บี พี เอส ไปเป็นล้อโฟร์ฟอร์มงาน Auto Option นะครับลายอย่างนี้แหละ นะครับลองไปดูในคลิปได้ใส่รถ Accord ไป นะครับตัวนี้เป็นล้อใส่ฟอร์ดนะครับห้ารูร้อยแปด ตัวนี้ล้อหายากนะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าล้อที่เขาทำมาเพื่อใส่รถจำนวนน้อยๆเนี่ย นะครับคือร้อยแปดเนี่ย เขาทำมาไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนใหญ่หาไม่ค่อยได้เปลี่ยนยากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นร้อยสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ นะครับมาดูหลังล้อกัน ตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่น นะครับเป็นล้อที่ผลิตไต้หวัน นะครับ Made in ไต้หวันนะสองก้านชัดเจน นะครับอ่าตัวนี้เป็นล้อนะครับขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะ นะครับผมตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับไม่ใช่ล้อแท้นะนะครับก็เป็นล้อที่เอาไว้ใส่รถ Ford Focus แล้วกันเราให้ดูก่อนเลยสวยๆล้อใหม่ๆเลยนะ ถ้าจะเอาไปใส่วันโวก็ใส่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนฝาให้ นะครับสนใจสอบถามได้ทางชุดราคาไม่แพงพร้อมยางก็มี นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมต่อคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ